สวัสดีแฟนมวยทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโนทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอดีตยอดมวยปีสี่เอ็ดมาเลยมาเลยไปใกล้มาใกล้ พี่เก้าล้านเก้าวิชิตครับ
ครับ
นี่ซ้อมหนักแสดงว่าอยากจะย้อนยุคจริงๆนะ
เปล่าครับซ้อมมารับน้องๆ
เอา
ไว้เทรนน้องๆ
เอานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้อ่ะพูดคุยกับพี่เก้าล้านหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ ซ้อมไปด้วยหรือว่าแค่เป็นเทรนเนอร์เฉยๆอ่ะ
ซ้อมไปด้วยครับทำร่างกายด้วยไว้เผื่อไว้ปั้มน้องๆ
โอ้ตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
อายุสี่สิบสามครับ
สี่สาม
อายุเป็นตัวตัวเลขแค่ตัวเลข
<laughs> นี่อายุเพียงตัวเลขนะครับดูร่างกายก็ไม่ได้ว่าอ้วนอะไรมากมายนะพี่
ครับ แต่ก่อนอ้วนกว่านี้ครับนี่ลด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 ลงแล้ว
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยทำทำอะไรเขาเรียกว่าทำอะไร
ดึง
อันนี้ก็ช่วยอะไรพี่ช่วยช่วยกล้ามกล้ามแขนเนาะ
ช่วยไหล่กล้ามครับครับผม
โอ้โหเนี่ยครับสี่สิบสามปีครับแฟนมวยครับอายุสี่สิบสาม ลอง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 ประกบมาเล่นๆหน่อยว่าถ้าเกิดว่าพี่พี่เก้าล้านย้อนยุคเนี่ยเจอใครดีนะครับ อ่า รุ่นรุ่นเดียวกันกับพี่เก้าล้านนี่มีใครบ้าง ที่ชกกันสมัยก่อน
สามพี่สามกอ
สามพี่สามกอตอนนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศ
อยู่อยู่ฮ่องกง
อยู่อยู่ฮ่องกงนะฮะมีมีใครอีกอะ
ครับ ขุนศึก
ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ก็อยู่ฮ่องกง
ครับ
โอ้โหมีอยู่นั่นหมดเลยนะมีใครอีกอะที่รุ่นเดียวกัน ก็น่าจะมีน้อยอะเพราะว่ามวยรุ่นใหญ่ยุคก่อน
มีน้อยครับตอนนั้นรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ตอนนั้นยุคก่อนมีมีน้อยมากครับ
อืมอืม
โตเร็วเกินไป
โตเร็วเกินไป
ใช่ครับ
เอาใครดีโอโลโน่พอมือบนได้ไหม
พี่โอโน่เขา
เขาอายุเยอะกว่านะ
ยกเขาเยอะกว่า
น่าจะห้าสิบแล้ว
ใช่ครับ
น่าจะเกือบห้าสิบละ อ่ะลองประกบมานะครับอยากให้พี่เก้าล้านเนี่ย จะย้อนยุคเจอใครดีนะสร้างกระแสนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าซ้อมจริงหรือว่าแค่ซ้อมหลอกนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ยอดมวยปีสี่เอ็ดกลับมาย้อนยุคเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สร้างกระแสได้พอสมควร
ต้องทำ ต้องทำต้องทำร่างกายทุกวันครับอย่าไม่ออกร่างกาย
ใช่ไหมพี่ อ่า อ่า อ่ะอีกคนนึงครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นแว่วๆมานะฮะว่าอยากจะย้อนยุคเหมือนกันนี่ฮะ นำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรนะครับนี่ราชันลำบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ซ้อมซ้อมแบบจริงจังมากเลยเนาะ
ก็ซ้อมซ้อม
คือยังไงคือหาคู่รอหรือยังไงไอ้เนี่ยผมออกข่าวให้เลยว่าถ้าเกิดว่าย้อนยุคเนี่ย
ไว้ เปล่า
เจอใครดีพี่นำศักดิ์น้อยอายุเท่าไหร่สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะฮะ
อ่า
มีมีพี่หนึ่งบอกว่าบัวขาวไหวไหมถ้าเกิดย้อนยุคเจอบัวขาว
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออ
ไม่ก็น้องก็จะต่อยกับผมหรือเปล่า
เออเอ้ยเคยอยู่ด้วยกันนี่เขาไม่ต่อยกันหรอกอยู่ด้วยกันที่ปอประมุขนะครับนานมาแล้วนะ
ใช่ ไม่เราก็ทำร่างกายไปเรื่อยๆเวลาเวลาเราทวนเชิงกับน้องๆเราเราจะได้มีแรงปะทะกับกับกับ่เขาไง
ครับ เอ อก็มีเคยไปปั้มให้นักนักมวยในค่ายบ้างไหม
เคยปั้ม
ได้ปั้มไหม
ก็ปั้ม
ปั้มอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบจริงจังมากแต่ว่า
ใช่ก็ดูสอนสอนเหลี่ยมมากกว่าสอนนะสอนสอนเหลี่ยม
สอนเทคนิคมากกว่า อื ม เออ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 ตอนนี้ก็อ่าเป็นเทรนเนอร์ที่ค่ายมวยศรีมาวิน
ใช่ครับ
มามาอยู่นี่กี่กี่เดือนแล้วพี่ หลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้ว
เป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่ แบบ อ่า
ดีครับดีครับดีครับ
อ่าช่วย train อะไรให้นักมวยในค่ายบ้าง
ผมเหรอครับผม
ครับ
ก็คือดูเรื่อง เรื่องเหลี่ยมตัวเรื่องการออกอาวุธเรื่อง เรื่อง
basic กับ basic เทคนิคทั่วไป
ใช่ครับ
อืมอืมเพราะว่าส่วนมากในค่ายในค่ายจะเป็นมวยเข่าก็ไปเสริมเหลี่ยมให้เขาเอ่อแต่ว่าเรื่องเรื่องที่พี่นำศักดิ์น้อยจะกลับมาย้อนยุคนี่จริงหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เรื่องจริงอ๋อตกใจหมดเลยนะฮะ นี่คิดว่าจะกลับมาย้อนยุคจริงๆนะครับอ่าลองลองลองเอ่อหาหาคู่ชกให้หน่อยแล้วกัน เล่นๆสนุกสนุกนะว่าว่าเจอใครเหมาะสมที่สุดนะเอาเดี๋ยวให้พี่นำศักดิ์น้อยซ้อมต่อไปนะฮะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอเค มาดูพี่เก้าล้านซ้อมนะครับเห็นบอกว่าอยากจะย้อนยุค น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าโล หาหาคู่ที่เหมาะสมให้หน่อย พี่หนึ่งเสริมสักคู่ เสริมสักคู่หนึ่ง